สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ HelloQQ Review กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า DT เก้าสิบหก นะครับ เรามาดูที่ตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องนะครับก็จะไม่มีคำอธิบายใดๆนะครับ ก็จะมีรูปตัวเรือนอย่างเดียวนะครับ เป็นสี rose gold นะครับ พร้อมสายสีชมพูนะครับ ตัวนี้จะมีสองสีนะครับ เป็นสี rose gold สายสีชมพูกับสีดำนะครับ ก็สายสีดำเช่นเดียวกันครับ มาดูในตัวกล่องนะครับ ผมเปิดออกมานะครับ เราจะเห็นเป็นตัวเรือนนะครับ ซีลมาอย่างดีนะครับ มีกันรอยตัวเรือนแล้วก็กันรอยหน้าจออีกทีนึงนะครับ เปิดออกมาดูเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเรือนเดี๋ยวเรามาดูกันที่หลังนะครับ มาดูข้างในกล่องดีกว่านะครับ ว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ เปิดออกมานะครับเขาจะให้สายนะครับสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งนะครับเป็นอ่าสเลดนะครับ ให้สายสแตนเลสมาด้วยเลยนะครับ และอีกสายหนึ่งก็จะเป็นสาย strap นะครับ เป็นยางนะครับ เป็นอ่าซิลิโคนไม่ใช่ยางนะครับ และแน่นอนครับก็ต้องมีสายชาร์จนะครับ charging cable นะครับ และก็ตามด้วยคู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ และก็ภาษาจีนสามารถดาวน์โหลดจาก คิว อาร์ code นี้ได้เลยนะครับแอปพลิเคชันนะครับ ใครได้มาก็ต้องดาวน์โหลดแล้วก็เชื่อมแอปก่อนนะครับ ไม่สามารถใช้งานต่อบลูทูธตรงๆได้นะครับ เดี๋ยวผมไปใส่สายนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเรือนหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ใส่สายเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ตัวเรือนเป็นลักษณะนี้นะครับ เรามาดูที่ตัวเรือนกันนะครับ ตัวเรือนจะมีขนาดความกว้าง หรือเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ส่วนสายก็จะอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ มีปุ่มเม็ดมะยมสองปุ่มนะครับ โดยก็อยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ มีการใช้งานแตกต่างกัน เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึงนะครับ หันมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังสายเวลาใส่นะครับ เป็นแบบ lance lock นะครับ คือใส่สะดวกนะครับ เป็นกลอนปลดออกแล้วก็ใส่ใหม่ สามารถเปลี่ยนสายได้นะครับ ส่วนตรงกลางนี้ที่เราเห็นก็คือเป็นเซ็นเซอร์ heart rate นะครับสองตัวนะครับ เซ็นเซอร์ พี พี จี แสงเขียวนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ด้านบนจะเป็นตัวรับที่ชาร์จแบบ magnetic นะครับ เป็นทองแดงนะครับ แล้วก็รอบๆที่เราเห็นก็จะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ เพิ่มความหรูหรา สีเขาจะให้มาสองสีนะครับ ให้เลือกนะครับ ก็คือสีดำอย่างนี้นะครับ กับสี rose gold นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูสี rose gold ใกล้ๆนะครับ rose gold ก็จะมีความเลื่อมมันวาวอยู่สวยงามนะครับ ถ้าเราเห็นนะครับ ตัวปุ่มเม็ดมะยมก็จะเป็นสีทองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสายให้มานะครับ ตัวนี้เป็นสาย strap แบบซิลิโคนนะครับ ก็จะให้มาเป็นสีชมพูนะครับ ส่วนที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นสายสแตนเลสเราเลือกใส่ได้นะครับสแตนเลสสีทองนะครับ ส่วนตัวสีดำนะครับ ก็จะเป็นสแตนเลสสีดำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันเลยนะครับหลังจากเปิดเครื่องมานะครับ เราจะเห็นนะครับว่าหน้าจอนะครับจะเป็นเหมือนรูปบนตัวกล่องนะครับ หน้าจอบนตัวเรือนจะมีให้เลือก ห้า แบบนะครับ แล้วก็จะมีให้อัปโหลดได้นะครับ จากแอปพลิเคชันอีก สิบสี่ แบบนะครับ พร้อมกับเราสามารถ custom รูปเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าหน้าจอบนตัวเรือนที่ให้มาเนี่ยมีรูปอะไรบ้างนะครับ อันนี้หน้าจอที่สองนะครับ หน้าจอที่สามนะครับ หน้าจอที่สี่นะครับ แล้วก็หน้าจอสุดท้ายนะครับที่เป็น default บนตัวเรือนนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเราสามารถอัปโหลดได้จากแอปพลิเคชันนะครับเพียบเลยนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับผมโฟกัสให้ดูนะครับ ก็ตามที่เห็นบนแอปพลิเคชันนี้นะครับ เดี๋ยวเราอัพให้ดูในช่วงหลังๆนะครับ มาดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เริ่มต้นจาก shortcut เมนูนะครับ ปัดไปด้านซ้ายมือนะครับ เมนูแรกจะเป็นสถิติการนับก้าวรายวันนะครับ ก็จะมีจำนวนก้าวนะครับ ระยะทางนะครับ แล้วก็แคลอรี่นะครับ ตัวนี้ reset ทุกเที่ยงคืนนะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นเป็นการวัด heart rate นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกราฟขึ้นด้วยนะครับ เรามาดูแสงด้านหลังนะครับ แสงค่อนข้างจ้านะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากเราวัดไปเรื่อยๆก็จะขึ้นกราฟนะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นการ ตรวจสอบการนอนหลับนะครับ เวลาเราใส่นะครับ ใส่นอนตั้งแต่ประมาณสองทุ่มจนถึงเจ็ดโมงเช้านะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่าเราหลับลึกหลับตื้นนะครับ แล้วก็โดยรวมหลับไปกี่ชั่วโมงนะครับ กลับไปหน้าจอเมนูหลักนะครับ ถ้าปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้นก็จะเป็น notification และการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ก็จะแสดงเป็นไอคอนและก็ message นะครับ ลักษณะนี้นะครับสามารถลบได้นะครับ เมนูด้านบนนะครับ ปัดลงนะครับ จะเป็น shortcut เมนูการตั้งค่าต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การเข้าสู่โหมดห้ามรบกวนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆ พวกแสงหน้าจอแสงความแรงการสั่นสะเทือนภาษาลักษณะเมนูนะครับ ผมกลับไปนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นค้นหาตัวโทรศัพท์นะครับ เรากดไปปุ๊บเสียงก็จะขึ้นที่ตัวโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลของเครื่องนะครับ ก็จะเป็นพวกหมายเลข แมค address ต่างๆนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นการปรับค่าแสงนะครับ เราสามารถประหยัดพลังงานได้โดยการกดลบ แล้วก็อยากจะให้มันสว่างก็กดบวกมันก็จะกินพลังงานมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ shortcut เมนูครับผม มาดูในส่วนของเมนูกันบ้างนะครับ ผมปัดไปด้านขวานะครับ เราจะเห็นนะครับเป็นลักษณะเมนูเป็นไอคอนทรงกลมนะครับ เราสามารถเลือกได้ ในที่นี้เขาเรียกว่า smart menu นะครับ ใครที่ชินกับไอคอนพวกนี้แล้วก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชินนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นลักษณะเมนูแบบ list ได้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ ก็จะเป็น list ก็จะเป็นไอคอนบวกกับคำอธิบายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเมนูเลยนะครับ เริ่มต้นจากเมนูข้อมูลนะครับ ข้อมูลก็จะเป็นสถิติการนับก้าวรายวันนะครับ ตัวต่อมาเป็นกีฬานะครับ มีเดินนะครับ มีวิ่งนะครับ มีปีนเขาแบดมินตันนะครับ บาสเกตบอล ลองเข้าไปดูข้างในสักตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นการนับถอยหลังนะครับ เข้าสู่หน้าจอการออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้ heart rate จะขึ้นอัตโนมัตินะครับ ก็ตัวแรกก็จะเป็น เวลานะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ก็เป็น heart rate นะครับ ระยะเวลาการออกกำลังกายนะการนับก้าวนะครับ มีอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ก็เป็นแคลอรี่นะครับ เป็นระยะทางนะครับ สามารถกด pause ได้นะครับ กดกลับไปการออกกำลังกายได้อีกนะครับ แล้วก็กดหยุดนะครับ เพื่อสิ้นสุดการออกกำลังกายนะครับ เมนูตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราวัดไปเรื่อยก็จะมีกราฟขึ้นด้วยนะครับ ตัวต่อมาเป็นการนอนหลับนะครับ เราดูกันไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็นความดันโลหิตนะครับ หน่วยก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม เอช จี นะครับ ต่อมาเป็นออกซิเจนในเลือดนะครับ ก็จะเป็น เอส พี โอ ทู นะครับ ตัวนี้สามารถกดเปลี่ยนเพลงได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นตัวจับเวลานะครับ ก็กดหยุดกด reset ได้นะครับ ต่อมาก็เป็น notification นะครับ ตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ แล้วก็ลบ message ที่เราไม่ต้องการดูได้เช่นกัน ต่อมาเป็นการค้นหาโทรศัพท์นะครับ นะครับ ตัวโทรศัพท์เราก็จะดังนะครับ ส่งเสียงออกมานะครับ ต่อมาเป็นการตั้งค่านะครับ ซึ่งเราก็เห็นกันไปแล้วนะครับ ว่ามีการตั้งค่าอย่างไรบ้าง ครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆในส่วนของเมนูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการใช้งานอย่างเช่น การเปลี่ยนเพลงเป็นต้นนะครับ มาดูในส่วนของรีโมทการเปลี่ยนเพลงนะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่มีเสียงออกที่ตัวเรือนนะครับ แต่สามารถสั่งเล่นเพลงไปยังมือถือของเราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมกด play นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเพลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเพลงให้นะครับ แล้วก็สามารถลดเสียงนะครับ หรือว่าเพิ่มเสียงไปยังตัวมือถือของเราได้เช่นกันครับ กดหยุดนะครับมาดูในส่วนของการอัปโหลดรูปภาพนะครับจากแอปพลิเคชันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอัปเดตรูปขึ้นไปนะครับ อย่างตัวเรือนนาฬิกานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เราจะเห็นโอเคครับ เปิดมานะครับ ก็จะเป็นรูปเดียวกับที่เราเลือกไว้นะครับ นอกจากรูปแบบที่เขามีไว้ให้แล้วนะครับ เรายังสามารถ custom รูปนะครับ โดยการเลือกรูปของเราเองนะครับ แล้วก็เลือกสไตล์นะครับ ว่าเราจะแสดงผลแบบไหนนะครับ อัพขึ้นไปยังตัวเรือนนาฬิกาได้ด้วยนะครับ นี่ครับ มีตำแหน่งด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกดตั้งเป็นหน้าปัดนาฬิกานะครับ โดยเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย เขาก็จะอัปโหลดนะครับ รูปขึ้นไปยังบนตัวเรือนนาฬิกาของเรานะครับเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะได้รูปที่เรา custom ไว้ หรือเราเป็นรูปที่เราเลือกขึ้นมาจากรูปภาพบนเครื่องเราเองนั่นแหละครับ ก็จะได้เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ Godzilla versus Kong นะครับ ครับและนี่ก็คือรีวิว SmartWatch DT เก้าสิบหก จาก HelloQQ Review ของเรานะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ HelloQQShop นะครับ มีมากมายหลากหลายช่องทาง อาทิเช่น Shopee Lazada Facebook Line App นะครับ หรือแม้กระทั่ง เจ ดี Central นะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง HelloQQ ของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ